ชาวลำปางเป็นยังไงกันบ้างครับเป็นห่วงพี่น้องชาวลำปางนะครับแผ่นดินไหวขนาด 4.9 ตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ผ่านมาแล้ว 3-4 วันแต่ก็ยังคงไหวต่อเนื่องล่าสุดวันนี้เนี่ย 7 โมงเช้าที่ผ่านมาครับ 1.9 ตามมาตราริกเตอร์ยังคงไหวอยู่เลยนะฮะและถ้านับดูของวันนี้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาเนี่ย 6 ครั้งแล้ว รวมยอดตั้งแต่วันที่ 20 21 22 23 4 วัน ทั้งหมด 40 ครั้งนะครับคุณผู้ชม
อืม
นี่คือนับตั้งแต่แผ่นดินไหวนำแผ่นดินไหวใหญ่ 4.9 และแผ่นดินไหวตาม 40 ครั้งแล้ว ล่าสุดมีคลิปวงจรปิดออกมาอีกครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ลำปางในวันที่ 20 นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะในอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนี่ฮะ เมื่อสักครู่ตอนแรกจะเริ่มเหมือนตกใจกันก่อน
ค่ะ
แล้วสักพักวิ่งเลยครับ นี่ฮะ ลุกจากเก้าอี้ออกจากห้องทำงานหนีไปนอกอาคาร แบบนี้ คลิปที่2อันนี้บริเวณประตูด้านหน้าองค์การสำนักงานอบต.ร่องเคาะนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในสำนักงาน
เริ่ม
เดินเข้าไปได้3 วิวิ่งออกเลยฮะ
โอ้ไม่เคยมีการซ้อมแผนไหม
นี่เป็นภาพต่อเนื่องจากภาพเมื่อสักครู่
ไม่เคยเหรอ
แล้วทุกคนก็วิ่งออก
โอ้ โหโอ้ เอาวิ่งออกประตูนะเอา
นี่ฮะ ที่อบต.ร่องเคาะนั้นได้รับความเสียหาย2จุดนะครับก็คือเสาอาคารฝั่งหน้าและเสาด้านหลัง พังเสียหาย ล่าสุดเรื่องของการตรวจสอบความเสียหายนั้นคุณสมหมายเตดวานอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีระบุนะครับว่าพบว่าที่เฉพาะอำเภอวังเหนือเนี่ยใน7ตำบลบ้านเรือนเสียหาย72หลัง สถานที่ราชการเสียหาย4แห่งและมีวัด5แห่งที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษคุณทยากรจันทรางสุขครับจากกรมโยธาธิการและผังเมือง เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปปรากฏว่ามีบ้านที่ได้รับความเสียหายเป็นระดับสีแดงเนี่ย1หลังครับเป็นบ้านของคุณนวลอายุ65ปี คือเสาเนี่ยแตกร้าวทั้งหมด6ต้นเลยและเป็นเสาคอนกรีตในสภาพที่ผุพัง กลายเป็นสีแดงนั่นหมายความว่าบ้านของคุณนวลเข้าไปอยู่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ต้องออกมาอยู่ข้างนอกกันก่อนนะฮะ นี่ฮะเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น นอกจากนี้เมื่อวานนี้
อืม
โรงเรียนที่ถือว่าอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวและวันที่เกิดเหตุเนี่ยนักเรียนทุกคนปลอดภัยมีการอพยพกันออกมา เมื่อวานนี้ต้องซ้อมแผนอพยพกันอีกครั้งครับ
ใช่ค่ะทั้งครูแล้วก็นักเรียนกว่า 250 คนเข้ามาซักซ้อมแผนอพยพกันนะคะ โรงเรียนทุ่งหัววิทยาค่ะ ก็จริงๆเรียนตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงม.3 นี่คือวันที่เกิดเหตุนะคะ จากคลิป เป็นกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนก็เห็นได้ว่าโรงเรียนจัดการได้ดีนะคะ พาน้องๆหนีไปด้วยความปลอดภัย แต่ก็ยอมรับค่ะทางผอ.บอกว่าทั้งครูและนักเรียนหลายคนยังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่า ยังคงตกใจนะคะ วันนี้ที่มาซ้อมเนี่ยนอกจากจะป้องกันให้รู้ว่าปฏิบัติตัวยังไงเวลาเกิดแผ่นดินไหวหลบใต้โต๊ะแบบนี้ค่ะเนี่ยเกิดปุ๊บเด็กๆก็ลงไปซ่อนใต้โต๊ะแบบนี้ แล้วก็ที่ต้องซ้อมแบบนี้คือเพื่อไม่ให้เกิดการวิ่งชนกันด้วย เพราะมันจะทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
นี่เป็นภาพของน้องๆนักเรียนแหมตัวเล็กๆตัวน้อยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ย
คือจริงๆเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันเองอะ
ค่ะ
ยังตกใจกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ใช่
แต่ว่ามาซ้อมก็เพื่อความปลอดภัยเพราะอย่างที่เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานนักวิชาการเนี่ยคาดการณ์ว่าจะไหวแบบนี้เป็น after shock เนี่ยประมาณ1สัปดาห์หรือมากกว่านั้น และคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่อีกซึ่งขนาดอาจจะมากกว่า6ตามมาตราริกเตอร์เลยนะฮะ เพราะรอยเลื่อนนั้น มีผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมกันชาวลำปาง